ไอ้อย่างเนี้ย จดโฟมผมเลยเรียบร้อย แล้วหมด โจดเงาหมดโอ้ย แต่ น่าจะมีตัวเนี่ยโฟมจมบุละ เดี๋ยวพอก่อนโอ้ไปยันไปยัน ไปยันไม่นี่ ยันนี่ใส่ปุ๊บกินป้าเว้ย นี่นะครับ นี่ หันห่างกันตัวไปแล้วนี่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  นี่ท่านผู้ชม ใส่งามใส่งาม โอ้ถอยหลังคนถอยหลัง โอ้มีตัวอยู่นะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมป้ากันแล้วนะครับกับว่างก็ไปนะครับวันนี้มาเมื่อคืนเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะมาใส่เบ็ดโฟมนะครับ แปลงกำลังแล้วบัดเดียวนี่ อันนี้หอยหนู เอาหอยเชอรี่มากินนี่เนาะแสดงว่าต้องมี อ่ะเข้าเรื่องกันก่อนนะครับ เตียวตัวคณามานะครับหมายที่ผมจะใส่ก็จะเป็น หมาย ปลาพักบุ้ง นะครับ เป็นเหมือง ประมาณนี้นะครับ กระเซาะพออยู่นะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย กะว่าจะไปแหมตีหนึ่งนะครับไปแหมภารกิจหนึ่งก็คือจะไป อ่า ตอดแหข้างน้ำปิงนะครับ ได้เปลี่ยนแผนกับท่านหันนะฮะผมก็เลยว่าเออ ใส่เบ็ดโฟมนะครับเพิ่งแปลงแล้วเลยนะครับ วันนี้นี่เป็นภารกิจที่ น่าจะ ปลดหอยอุปกรณ์เบาที่สุดละสำหรับผมนะฮะเบ็ดโฟมนะครับแปลงไว้หลายหลังเลยแล้วก็ เหยื่อที่จะใช้ก็จะเป็นเหยื่อจิ้นหมู ซอยเป็นตินเป็นตินนะครับตินสักหมอกไปนิ้วก้อย นะครับหมอกปอเกี่ยวเบ็ดได้เบ็ดผมจะใช้ เบ็ดกะละครังเบอร์หนึ่งนะครับ เอามาติดโฟมนะครับ สายยาวประมาณเมตรหนึ่ง ลองแปลงพอนะครับว่าจะสั้นไปหรือจะยาวไปอย่างไรกับหู นี่นะครับเป็นเบ็ดเบ็ดของผมนะครับเบ็ดโฟม สายก็จะยาวประมาณเนี้ยเกือบเกือบ เกือบเมตรนะครับตัดยาวประมาณเมตรหนึ่งละแล้วก็ เพื่อมัดตัวโฟมเนี่ยมันก็จะสั้นเข้าไปนะครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วตราละข้างแล้วก็ ตัวนี้ผมมักไว้แล้วจิ้นหมูนะครับซอยเป็นตีนแล้วก็มักไข่ไว้ใส่ไข่ให้แกนหนึ่งมักไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมก็จะเกี่ยวนะฮะ ธรรมดาธรรมดา ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเนาะ แล้วก็ผมก็จะย้อน ย้อนลงนี้ ใส่มาถึงต้นทูบนะครับท่านผู้ชมมีต้นทูบนี่ หน่อยหนึ่งตัดตางกองตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีต้นทูบ สัก หน่อยเดียวสักสิบเมตรนะครับน่าสนใจมาก เพราะว่าคราวก่อนผมก็ได้ปลาหลิมฝั่งปูนกับต้นทูบนี่แหละที่ว่าผมปัก ลายบุญนะครับอันนี้ผมเตียวอยู่พวกข้างในเนาะ ใส่ตรงป่าทูบนี่นะครับ หย่อนลงไปเลย น่าจะถึงละ ขี้ค้านไป ไล่วักเอาอันนี้นะครับผมจะม้วนกับหญ้าสักรอบสองรอบนะครับเพื่อให้มันจะจะลังไว้ได้นะครับเพื่อว่าเจอตัวใหญ่แล้ว แล้วเอาไปอยู่นะครับจะลังกับหญ้าไปสักรอบสองรอบนะครับ ตอนนี้ผมใส่มาถึงหลังสุดท้ายนะครับที่พอจะใส่ได้นะครับตอนนี้ หลังนี้นะฮะ น้ำตื้นนะครับ โอ้ได้ยินเสียงป่าหลิม มีนายปูน <laughs> น้ำตื้นนะครับแล้วก็ตั้งเพลงนี่จะ เริ่มเป็นขี้ดินละนะครับใส่ตึกหลังเนี้ยนะฮะ โล่งเลยนะครับพอใส่เสร็จ อันนี้เป็นโฟมที่ผมเอาไว้หมายหมายอย่างนี้นะครับขาวๆนะถ้าพอน้ำปูนนะถ้าจาดไฟพอดีๆ นะครับก็จะหั่นเป็นโฟมขาวๆขาวๆผมหมายไว้หมายไว้ จุดถึงกันเนี้ยนะฮะเดี๋ยวสักตีสองนะครับก็มาใจละไว้ สักสองชั่วโมงนะครับมาใจพอ ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับตอนนี้ตีสอง ตีสองเกิง เลยเห็นละ แค่จะมาสักตีสองนะครับเพื่อไว้สัก อ่าครึ่งชั่วโมงนะครับ กันนี้มีดึงนะครับ สายยังตึงอ่ะ พอลายแล้วบดสู้ ขอดึงมาเลยเนาะ โอ้เรียบร้อย เมื่อกี้ ท่านผู้ชมพอนี้ โอ้โห อันนี้เอาเหยื่อมา กองบนหญ้าบนไปหน่อยเนี่ย นี่นะครับ มาเจอตัวท่านผู้ชม น่าจะหวันแล้วก็ลุดนะ โอ้มีตัวนะผู้ชม นี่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  น่าจะเสียชีวิตแล้ว อ๋อ ยัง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  ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอใส่เอาผ้ามาห่อมือแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือเรียบร้อยแล้ว แต่พอลายละเหมือนเปิ่นจะดิ้นอยู่นะ เปิ่นดิ้นอยู่ครับ อ่า เปิ่นดิ้นอยู่เว้ย นี่หูสายไม่เลยครับ อือหือ น่าจะเพิ่งเสียชีวิต หนึ่งแต้มครับโอ้กินเลิกขนาดเนาะ อ๋อเรียบร้อยท่านผู้ชมรุด คันนี้นี่จมแน่นอนท่านผู้ชม ขอเปิดไฟหัวหน่อยเนอะ ไฟผมมันเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ดึงโฟมจมเลยเนี่ย โอ้มีตัวอยู่นะท่านผู้ชม ว้าเสียชีวิตแล้ว นี่สองชั่วโมงนี่เมินไปหรือเปล่าฮะ มันแน่มันนอนนะครับ ได้เพิ่มตัวไซส์งามนะครับตัวนี้นะ กันนี้ไปกองนะผู้ชม สายออกข้างออกซ้ายนี่ สวามก่อน โห มีเพก่อนเหยื่อเขา ปนแง่ไปก่อน เหลือตั้งหน้าผู้แหนมบักคีกันนะครับห้าหกกันนะกันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา ห้ากันครับสุดท้าย กันนี้ก็เหมือนจะตึง ของ ถ้าแบบ ซ้ำๆไปปลาลื่นๆนี่ก็ ลื่นๆนะไม่ใช่ลื่นๆเก็ตๆนะ <laughs> ถ้าเป็นเก็ตนี่งูนะ <laughs> สวะโดยด่วน <laughs> ก็อาจจะเป็นงูไซงูกินป่านะครับ เออ เนาะ แต่ก็ไว้ใจว่าได้ขึ้นชื่อว่างูนะ เนี่ยมาค้างบนไป มีไหนปลายมัน มันมีตัวนะครับ รอบแรกใจ ตีตัวไหนหา ตี <laughs> ตีหนึ่งปลายไปเดี๋ยวนี้รวมเวลาใจก็ชั่วโมงหนึ่งพอดี เดี๋ยวไล่เปลี่ยนสามหลังนี้แล้วก็ แหมสักชั่วโมงหนึ่งผมมาใจก็จะเป็นประมาณตีสามตีสี่เนาะแล้วมาใจรอบเช้าผมกำมาเก็บเบ็ด ตอนแดดออกผมกำนะครับ ผู้ชม หลังนี้ โฟมไหลเว้ย นี่โฟมไหลโฟมไหล ไหลไปเลยอ่ะ อ่า ปลายังฮะ สายไปไหน เดี๋ยวนะครับ แต่ น่าจะมีตัวเนี่ยโฟมจมบุละ เดี๋ยวพอก่อนโอ้ไปยันไปยัน ไปยันไม่นี่ ยันนี่ใส่ปุ๊บกินป้าเว้ย เดี๋ยวนะครับ นี่ หันห่างกันตัวไปแล้วนี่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  นี่ท่านผู้ชม ใส่งามใส่งาม โอ้ถอยหลังคนถอยหลัง เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ตัวเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวนะมือผมกับผมว่างไง สายฟอง ไหลต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ยอย่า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  ห้ามรุดห้ามรุด อันนี้ผมเอาสุมาจะเนอะผมเอากล้องหนีบขี้แฮ้ไว้นะครับ มือผมมาว่าง เดี๋ยวผมมาปลดนี่กัน ขอปลดโฟมนี่กัน ดูละ เดี๋ยวขอใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อน กินสดๆเลยท่านผู้ชม ใส่ปุ๊บกินปั๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกล้องมาหันด้วยนะครับ โอ้ โห โอ้ออกมาได้วะ เอาใส่ไปตึงกันเนี่ยนะ โอเคท่านผู้ชม ได้เพิ่มแต้มหนึ่งนะครับ อ๋อ โอ้ย สนุกสนานนะผู้ชม ทุลักทุเลเปื้อนหมด กันนี่คือจมนะครับท่านผู้ชม โฟมจมลงลุ่ม ปะโถ เอาเข้าปืนไปก่อน สนุกสนานแนมแล้ว <laughs> ว้าย ปะโถ โอ้ เรียบร้อยบันลื่นเลย ไม่เจอลื่นๆเลย มีไหน โอ้ มีตัวแล้วผู้ชม มีตัวเฮ้ย แต่เปิ้นกินลึกขนาด นี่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 ตัวมันไม่นี่ โอ้มันกินลงคอ ตัวน้อย น่าจะเสียชีวิตละ กินลึกขนาดครับตัวนี้ มันนับเวลาไม่ได้นะครับเพื่อว่าเพื่อนจะกินตอนไหนอะนะ นี่เพิ่มมันแต้ม เอาไว้ เมื่อเช้าเลยบอแดดออกเขามาเก็บแผนรอบบอกว่าตอนนี้ก็ได้ป่า หลายตัวอยู่นะครับ สามสี่ตัวก็ได้อยู่พอกินแล้วนะฮะ เดี๋ยวเมื่อเช้าแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเมื่อเช้า สักหกโมงหกโมงป่ายนะครับเก็บเสร็จก็แดดออกพอดีเดี๋ยวผมมาใจแหมรอบหนึ่งก่อนนะครับ เข้าบ้านก่อนนะ พักกันนะครับท่านผู้ชม หกโมงครับตอนแรกว่าจะ มา เก็บตอนสักหมอกอ่า หกโมงเกิง เนาะเจ็ดโมงเจ็ดโมงเกิงนี่แดดออกพอดีงามเลยแสงงาม แต่ว่า บ่ไหวแค่รับบ่เท่า อัดกาแฟก็แล้วอัดนะก็แล้วอ๋อบ่ไหวเบ้ยเนาะ กลัวจะเป็นไข้เป็นเมื่อย นะครับเริ่มกัดหูดังละ ท่านผู้ชม กันนี้ใครงือพอ <laughs> ไอ้อย่างเนี้ย จดโฟมผมเรียบร้อย แล้วหมด โอ้ อย่ามาสวกกันเริ่มเหลือเนี่ยฮึ โจทย์เงาหมดโอ้ย ครับตอนนี้ก็ ตีนฟ้ายกละก็นึกว่าจะ มาได้หัน แสงแรกแล้วอีกนะครับ ครั้งสุดท้ายครับกันนี้นะฮะ สุดท้ายละ มันมีตัว ขี้หมูกไหลท่านผู้ชม <laughs> ถึงรถเครื่องแล้วครับ ป่าวันนี้นะครับได้สี่ตัวถือว่าเหลือเฟือแล้ว สำหรับผมสี่หรือห้าเดือนนะขอเงียนน้ำก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวครับท่านผู้ชม นะบางตัวมันก็กินเลิกนะครับเข้า เข้าคอนะครับก็ต้องได้ตัดเบ็ดออกนะครับ ได้สี่แต้มก็ได้หลายมื้อเลยนะครับถ้าว่าจะ แกงแค้ก็ได้นะครับ นี่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ที่ตามรับชมนะครับ ว่างก็ไปอืมแค่รับแล้วนะครับ <laughs> ได้ไปแยนซีตั๋ว กับการใส่เบ็ด อ่าเบ็ดโฟมนะครับเบ็ดโฟมไปแยนนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปแอวตั้งใด นะครับ ค่อยว่ากันทำการหนึ่ง ฝากติดตามผมตัวเนอร์ว่างก็ไปครับกำลังเริ่มทำกันอยู่ ตะวันยังมาแจ้งเตือนนะครับยังยังมาขึ้นเตือนยัง ยังหันแสงสว่างอยู่วันนี้ขอบคุณท่านนะครับผมสวัสดีครับ